เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
สนับสนุนรายการโดย Genufood สวัสดีครับผมมิสเตอร์เอนไซม์พร้อมตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของเอนไซม์เราไปฟังคำถามจากท่านผู้ชมกันก่อนนะครับ
มีญาติอะค่ะที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะอยากรู้ว่าเอนไซม์จะช่วยได้ไหม
ไปทำความรู้จักกับโรคนี้กันก่อนเลยครับโรคไมแอสทีเนียแกวิสเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงประเภทหนึ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้ามีการทำงานสื่อสารกันระหว่างเส้นประสาทและกล้ามเนื้อลายผิดปกติทำให้เกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงผู้ป่วยจะมีอาการหนังตาตกตาพร่ามัวพูดไม่ชัดเคี้ยวและกลืนลำบากต้นขาไม่มีแรงต้นแขนจะมีอาการอ่อนแรงถ้าเป็นมากอาจมีผลต่อกล้ามเนื้อที่ช่วยในการหายใจทำให้ระบบหายใจล้มเหลวได้เลยทีเดียวนะครับสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไมแอสทีเนียแกวิสเกิดจากโปรตีนชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นตัวรับสารอะซิติลโคลีนผิดปกติทำให้รับสารอะซิติลโคลีนน้อยกว่าคนปกติหนึ่งในสามเพราะร่างกายสร้างแอนติบอดีมากำจัดโปรตีนชนิดนี้ไปเกือบหมดเกิดจากสารอะซิติลโคลีนซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อไม่สามารถทำงานได้แม้ร่างกายจะหลั่งสารนี้ออกมาอย่างเป็นปกติเนื่องจากโปรตีนตัวรับถูกทำลายโดยแอนติบอดีที่ร่างกายสร้างขึ้นเกิดจากกรรมพันธุ์ในรายที่มีญาติพี่น้องป่วยเป็นโรคนี้ก็จะมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้เช่นกันแม้ส่วนใหญ่จะพบว่าโรคไมแอสทีเนียกาวิสเกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเกิดจากต่อมไทมัสโตผิดปกติทำให้เกิดการสร้างแอนติบอดีต่อโปรตีนตัวรับของสารอะซิติลโคลีนในปริมาณสูงจึงส่งผลต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อเอนไซม์สามารถช่วยได้เพราะเอนไซม์ในกลุ่มโปรตีเอสจะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายให้เป็นปกติและเอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะเซติลโคลีนเอสเทอเรสจะทำหน้าที่ควบคุมปริมาณของสารอะซิติลโคลีนให้อยู่ในระดับที่ปกติจึงส่งผลให้การหดตัวของกล้ามเนื้อทำงานได้อย่างเป็นปกติเลยครับช่วงนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับ
เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
ผมดื่มเจนีฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเหมือนกันครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดทุกวันครับ
เจนี่ฟู้ดผลิตภัณฑ์ที่ผู้มีประสบการณ์ดื่ม
เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
สนับสนุนรายการโดย Genufood กลับมาชมเรื่องราวเกี่ยวกับเอนไซม์กันต่อนะครับ
เป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะ ชอบทานข้าวดึกๆ พอตื่นมาอย่างเงี้ยก็รู้สึกแสบคอ เอนไซม์ช่วยได้ไหมคะ
คนจำนวนมากวุ่นวายกับชีวิตประจำวันจนรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาทำให้เกิดอาการแสบร้อนบริเวณอกและรู้สึกเปรี้ยวขมในปากนั่นแสดงว่าคุณอาจกำลังเผชิญกับโรคกรดไหลย้อนวันนี้มิสเตอร์เอนไซม์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคกรดไหลย้อนกันนะครับโรคกรดไหลย้อนเกิดจากหลายสาเหตุได้แก่หลอดอาหารส่วนปลายมีการคลายตัวอย่างผิดปกติความดันของหูรูดของหลอดอาหารส่วนปลายลดลงต่ำกว่าปกติกระเพาะอาหารหรือหลอดอาหารบีบตัวอย่างผิดปกติพันธุกรรมนอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสริมอื่นๆอีกเช่นรับประทานอาหารเสร็จยังไม่ถึงสี่ชั่วโมงแล้วนอนสูบบุหรี่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์น้ำอัดลมรับประทานอาหารประเภทของทอดของมันหรืออาหารที่มีรสจัดอาการที่สังเกตได้คือจะมีอาการเจ็บคอไอเรื้อรังหรือสำลักในเวลากลางคืนปวดแสบปวดร้อนจุกแน่นบริเวณหน้าอกหายใจไม่ออกเวลานอนมีอาการเรอเปรี้ยวหรือรู้สึกถึงรสขมของน้ำดีในปากและลำคอเอนไซม์จะทำให้โรคกรดไหลย้อนดีขึ้นได้อย่างไรเอนไซม์จะมีหน้าที่เป็นตัวเร่งในการย่อยอาหารให้สมบูรณ์ทำให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารที่มีคุณภาพแล้วนำไปใช้ได้ช่วยสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อช่วยทำให้กล้ามเนื้อหดตัวเป็นปกติรวมไปถึงช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของอวัยวะภายในเอนไซม์ไลเปสจะช่วยย่อยไขมันเอนไซม์โปรตีเอสจะช่วยย่อยโปรตีนให้มีขนาดเล็กทำให้ง่ายต่อการย่อยและเอนไซม์อะไมเลสจะช่วยย่อยแป้งน้ำตาลกลุ่มคาร์โบไฮเดรตทำให้ระบบการย่อยอาหารดีขึ้นมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเอนไซม์สอบถามมิสเตอร์เอนไซม์แล้วคุณจะได้รับคำตอบนั้นอย่างแน่นอนครับ